วันนี้ แดดไม่ค่อยมีครับผม แดดไม่มีเลย พาไป เลี้ยง จะพาไปปล่อย สายแล้วนะครับเก้าโมงแล้ว นี่ตัวนี้ ตัวนี้ ไปไปไป ไปเร็ว ไปไป ไปเร็วไปเร็ว ไปไปไป ไปเบอร์ อนาคตแม่พันธุ์ครับ เก็บสะสมแม่พันธุ์ อนาคต ไปไปทุกคน สวัสดีครับคลิปนี้ ก็เหมือนเดิมครับมาเลี้ยงแพะ ปล่อยออกมาก่อน วันนี้อีกเช่นเคยครับผม จะมาพูดถึงเรื่อง วันนี้จะมาพูดถึง เรื่องหมา หมากับแพะ เนี่ยทุกคน เนี่ยหมา หมากับแพะ ซึ่งมัน มันไม่น่าที่จะมา หมาน่ะ ไม่น่าที่จะมา ใกล้แพะเลย ไม่ควรที่จะให้อยู่ใกล้ๆแพะเพราะว่า เมื่อวานเนี่ย โดน หมา หมาหมา น้ากันนี่แหละ หมาน้ากัน แกเป็นน้า เป็นญาติญาติกัน ก็มาไล่ หยอกมันที่ไล่หยอก ไล่หยอกไล่ไปไล่มาเกือบจะงับครับทุกคน ผมก็มองดู ผมหันหลังให้ทีแรกนะผมทำ เอ่อผมขนฟางอยู่บ้าน นี่ผม อะไรพี่เกียง เกือบเข่าเสียวกันนะ อ๋อ ปล่อยมาแป๊บเดียวแลนยังไว้มันวะ ได้ปลาขวัญปะ ปลาเข็งก็แล้วเตี๋ย โอ้ นั่นแหละทุกคน มันจะไล่หยอกหรือไล่จริง หรือยังไงมันก็ไม่ควรครับเพราะว่า แพะกับหมาเนี่ยมันไม่ถูกกันอยู่แล้ว ซึ่งถ้ามีหมามาวิ่งไล่เนี่ยแพะผมก็ แพะเนี่ยมันก็จะ ไม่ได้กินหญ้ามันก็จะวิ่งหนีวิ่งอยู่นั่นแหละครับ แล้วเมื่อวานเนี่ยพอผมหันหันไปดูแพะเห็นแพะมันร้องนะ ผมเลยหันกลับหลังไปดู เห็นมันวิ่งหยอกอยู่ แต่น้าผมเนี่ยแกก็เล่นโทรศัพท์นะแกก็ก้มหน้าเล่นโทรศัพท์ ผมก็ร้องใส่ แพะกับหมาเนี่ยตกไม่ถูกกันนะครับ ไม่ควรที่จะ ให้ ปล่อยมาวิ่งไล่แพะ เพราะว่าแพะเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ตื่นตกใจง่าย และก็ไม่ถูกกันอยู่แล้วแพะกับหมาเนี่ยไม่ถูกกันครับ แพะของใครใครใครก็รักของของใคร เขาก็รักของเขา ถึงจะยังไงก็ช่างนะครับ ผมฝากไว้หน่อย นี่ก็มีแค่นี้นะครับ จบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม